นี่นะครับผมใส่ซีใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้ว ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ Power Amp Class D นะครับตัวเป็น Power Amp ขับ Sub Bass นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเสียงเบสล้วนๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแปลง
Okay.
Amp Class D ตัวนี้กันนะครับให้มันขับเสียงกลางได้นะครับแปลงจากเสียงเบสนะครับให้มันเป็นเสียงกลางแหลมนะครับผมเดิมทีนะครับตัวนี้ขับดอก sub สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วอยู่นะครับผมเป็นเสียงเบสล้วนๆเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแปลงแอมตัวนี้นะครับจากเสียงเบสเนี่ยให้มันเป็นเสียงกลางครับผมสามารถขับดอก หกจุดห้า นิ้วได้นะครับดอก
Okay.
แปด นิ้ว ดอก สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับเป็นดอกเสียงกลางได้นะครับแล้วก็ขับดอก mid low ได้ด้วยนะครับเป็นเสียง mid low ได้เสียงกลางได้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนนะครับว่าเสียงเดิมของมันเนี่ยเป็นเสียงเบสแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะต่อเสียงให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อสายลำโพงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมดอกที่ใช้ test นะครับก็เป็นดอก ยี่สิบแปด นิ้วนะครับจากดาวอังคารนะครับผมตัวนี้นะครับผมเราจะใช้ทำการ test นะครับในคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดิมกันก่อนนะครับว่าเสียงมันเป็นอย่างไร สำหรับ Input ที่ผมใช้ป้อนเข้าไปใน Power Amp วันนี้นะก็จะเป็นโทรศัพท์โนเกียนะครับผมนี่นะครับผม ยังไม่ได้ทิ้งนะครับใช้มาสิบกว่าปีแล้วยังดีอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นอ่า Input นะครับเอาไว้ test เครื่องเสียงโดยเฉพาะนะครับเอาไว้ป้อนเข้า Power Amp ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย ก่อนอื่นเราก็เสียบ Input ครับ นี่นะครับผมนี่คือ Input เสียบเข้าไป ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการเอ่อ ต่อสายออกมานะครับเป็นสาย power นะครับผมตัวนี้จะเป็นสายแบตเตอรี่บวกและลบนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็นำขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับมาคีบที่สายขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับผม จากนั้น ขั้วบวกอยู่ใส่เนาะขั้วบวก โอ้เห็นแล้ว จากนั้นนะครับก็นำขั้วบวกนะครับของแบตเตอรี่นะครับผม มาคีบที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับมันจะมีแสงวาบๆตรงนี้เกิดขึ้นนะครับถ้ามีแสงติดแสดงว่าใช้ได้ครับ ต่อไปแล้วครับผมนี่ครับผมมันจะระเบิดตุ้มไหมเดี๋ยวคอยดูครับนี่ครับติดแล้วครับผม หลังจากนั้นเราทำการเปิดเพลงเลยครับผม เพลงที่ใช้ test ก็จะเป็นเพลงนี้ครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเสียงเบสล้วนๆเลยนะครับผมมาฟังเสียงเดิมกันก่อนนะครับว่าเสียงมันเป็นอย่างไร
Okay.
ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่ามันเป็นเสียงเบสเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานของดอกลำโพงนะครับเพื่อได้เห็นภาพที่ชัดยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะใช้เศษอะไรนะครับวางบน ลำโพงนะครับผม นี่ครับเสียงเดิมมันจะเป็นเสียงเบสแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นเสียงเบสอย่างเดียวนะครับ เสียงเบสล้วนๆเลย นี่นะครับผมอ่ะกลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะครับ แต่ผมจะเอาไมค์นะครับ เข้าไปใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาเศษอะไรออกครับผม นี่ครับ เป็นเสียงเบสแบบนี้นะครับ โอเคครับผม นี่คือ power amp นะครับ ที่ขับซับเบสนะครับผม เป็นเสียงเบสอย่างเดียวนะครับ เสียงเบสล้วนๆเลย ต่อจากนี้ไปนะครับ เราก็จะทำการ modify นะครับ จากเสียงเบสเนี่ยให้เป็นเสียงกลางนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะใสขนาดไหนนะครับ ถ้าเราโมเสร็จแล้ว ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเอ่อปิดไฟก่อนนะครับผม นี่ครับ ดึงปลั๊กออกแบบนี้เลยนะครับ โอ้ไม่ใช่ปลั๊กครับ มันคือที่คีบครับผม แล้วก็ดึงปลั๊ก input ออกครับ เสียง input นี่นะครับผม เอ่ออย่าลืม stop เพลงด้วยนะครับ เดี๋ยวแบตหมดครับผม คราวนี้เรายังจับไม่ได้นะครับ มันมีกระแสไฟฟ้าแสนโวลต์นะครับ อยู่ในนี้นะครับ เราก็ต้องทำการชาร์จไฟออกเสียก่อนนะครับผม เพราะว่าปิกาจูได้มาชาร์จไฟไว้นะครับ เราจะใช้หลอดอย่างนี้นะครับ เป็นหลอดไส้นะครับ บ้านผมเขาเรียกหลอดตูมกานะครับ เราจะใช้หลอดตัวนี้นะครับในการชาร์จไฟออก อ่าเดี๋ยวรอดูครับ วิธีชาร์จก็ง่ายๆครับผม ให้เราจิ้มไปที่ไดโอดนะครับผม อ่าดูนะครับ เดี๋ยวหลอดไฟมันจะติดนะครับผม รู้สึกว่าไฟมันออกไปแล้วครับ ก่อนที่เราจะโมนะครับ เราก็ต้องชาร์จไฟในวงจรนี้ออกให้หมดก่อนนะครับผม ในการชาร์จนะครับ ชาร์จที่ตัวไดโอดก็ได้นะครับผม แต่ว่าให้เห็นผลได้ดีที่สุดยิ่งขึ้นครับ ให้ชาร์จที่ตัวเก็บประจุนะครับผม จะได้ออกได้เร็วกว่าโดยตรงนะครับผม นี่นะครับ นี่คือหลอดไฟนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จไฟออกนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับผมว่าหลอดไฟมันจะลุกวาบเลยนะครับ ดูนะครับหนึ่งสองสามนี่ครับผม ไฟลุกวาบเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ต้องทำการชาร์จไฟออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะอ่า modify นะครับ หรือว่าตรวจซ่อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าในเนี้ยมันมีกระแสไฟนะครับ หลงเหลืออยู่ในนี้นะครับ เป็นจำนวนแสนโวลต์นะครับผม เราก็ต้องชาร์จไฟออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะช็อตเราได้นะครับผม ตอนนี้ก็ชาร์จออกไปแล้วนะครับ ก็จับได้เลยครับผม ไม่มีไฟดูดแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ modify ได้เลยครับสำหรับการ modify หลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่แบ่งออกด้วยกันทั้งหมดนะครับ เป็น ห้า ส่วนนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็จะเปลี่ยน C ชุดหน้านะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดโทนนะครับ ชุดปรับเสียงนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นเสียงกลางนะครับ จากเสียงเบส เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันกรองความถี่ต่ำนะครับ เราก็จะเปลี่ยน C ให้มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะ music เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นเสียงกลางนะครับ เป็นความถี่ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็สองก็จะเปลี่ยน C low pass ตัวนี้นะครับ คือ C low pass นะครับผม ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นออกไม่ให้มันมีเบสนะครับ ให้มันมีความใสของเสียงที่มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้มีเสียงเบสนะครับ เวลาแปลงขับกลางแล้วเราไม่เปลี่ยนตัวเนี้ยเบสมันจะออกเยอะนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับ ครบแล้วนะครับห้า ห้าส่วนที่ผมได้พูดไปนะครับผม ครบตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ เราก็จะเริ่มทำการเปลี่ยน C ชุดหน้ากันเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเสียงกลางแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับผมใส่ C ใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอ่า C low pass นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนเนาะว่าเสียงจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเสียงใสแล้วเราเปลี่ยน C low pass ยิ่งใสขึ้นกว่าเดิมเยอะครับผมนี่นะครับ C ไมล่าตัวนี้นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนแทนตัวนี้นะครับ แทน C กระป๋องตัวเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อระบบฟังเสียงกันเลยครับ ดอกเก่านะครับ ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ดอกตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ดอกตัวนี้นะครับ ใส่ดอกตัวนี้ปุ๊บใสกว่านี้อีกครับผม เดี๋ยวลองดูครับ เสียงก็ใสอยู่ครับผม โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน C low pass นะครับ เอา C low pass ตัวนี้นะครับออก แล้วเราก็จะใส่ไมล่าลงไปแทนครับ ใส่กว่านี้เยอะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอตัวเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ แล้วมาฟังเสียงกันใหม่ อ่าดูไฟครับ อ่าโอเคครับ เครื่อง on แล้วนะครับผม ไฟติดแล้ว โอเค ฟังกันเลยครับ อ่าฟังเสียงใกล้ๆครับ อ่าปิดเปิดแหลมได้นะครับ อ่าเดี๋ยวตัดไมค์ออกครับ มีเบสครับ โอเคดอกนิ่งแล้ว แล้วก็เพิ่มเบสครับ มีเบส อ่าสังเกตดูนะครับว่าเปลี่ยน C ปุ๊บเสียงใสขึ้นอย่างเห็นผลเลยนะครับ เสียงใสขึ้นเยอะเลยนะครับ มีแหลมมีอะไรออกครบเลยนะครับ เป็นเสียงกลางนะครับตัวนี้ แปลงจากขับ sub bass นะครับ เป็นเสียงเบสเนี่ยทำให้เป็นเสียงกลางได้ครับผม โดยเราเปลี่ยน C ชุดหน้านี่นะครับ เปลี่ยนแค่ สี่ห้า ตัวเนี่ยเนี่ยนะครับผม เปลี่ยนแค่ สี่ห้า ตัวเนี่ยนะครับผมก็กลายเป็นเสียงกลางได้เลยครับ นี่นะครับผมหลักการทำก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาแปลงให้ดูเฉยๆครับผม แล้วก็เปลี่ยน C low pass ด้วยนะครับทำให้เสียงมันใสขึ้น ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้นะครับผมเสียงเนี่ยมันจะออกเป็นเบสนะครับ กลางมันจะมีเบส ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน C ด้วยเพื่อที่จะให้กลางเนี่ยมันไม่มีเบสมากนะครับผม โอเคครับตอนนี้จับดูก็ไม่ร้อนครับผมปกติครับผม ปกติ โอเค เดี๋ยวฟังอีกรอบครับ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพลงนี้เป็นเพลงฝรั่งนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words.
เปิดปิดแหลมได้นะครับ
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the
อันนี้ตัดเบสหน้าดอกนะครับ
I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try.
อันนี้จะมีเบสนะครับ อันนี้เพิ่มเบส อ่าสองตัวนี้เพิ่มเบสเข้ากลางนะครับ ตัวนี้ตัดหน้าดอกนะครับ ดอกนิ่ง ดอกสั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ ตัวนี้ก็เปิดปิดแหลมครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเบส เอ้ย ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงหรี่เสียงนะครับ โอเค <laughs> ลิ้นพันกันละ
The words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
So when I'm all choked up that I can't find the words. Every time we say goodbye.
อ่าโอเคครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกับการแปลงคลาส D นะครับเป็นเสียงกลางนะครับผม ก็เหลือประกอบงานแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยครับ อ่าครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแปลงคลาส D ขับเสียงกลางในวันนี้นะครับผมกับการ modify power amp นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับผม ถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับมันแฮง channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม